ช่แล้ว you อ่ะ you try sing a song English every day, you know, one week one song, you know.
같이 하자고 첫날 저희 같이 했는데 노래 했는데 저는 다 외웠어요. 근데 찰리는 못해요.
อ้าวเนี่ยทางกามินบอกว่าเนี่ยอย่างแบบเนี้ยก็คือบอกให้เนี่ยจะร้องเพลงด้วยกันกามินอะจำเนื้อร้องได้หมดแล้วแต่ว่าคนที่ลืมน่ะ
พี่ปู
왜 갑자기 다른 말을 해? Why different talk?
เออ
Why talk about 이렇게 분리할 때는 꼭 갑자기 현대 이런다니까요?
ทำไมเวลาพูดอะไรให้ก็ต้องเปลี่ยนเรื่องตลอดเลยกามินบอก
เนี่ยเขายังมีใจรักการ PK กับ Big Match อยู่ เห็นไหมถึงเขาจะมาไลฟ์ของเขาก็ยังชอบการ Big Match และ PK อยู่
No, 찡찡 no. 아, 저는 뭐지 그 싸우기 싫어서 얘기를 아예 안 해요.
เออไม่อยากทะเลาะเฉยๆ
찡찡, 제가 싸우기 싫어서 아예 얘기를 안 해요.
ก็เลยไม่พูดออกมาเลยไอเอง
요 즘에는 제가 뭐지 찰리가 저한테 더 화를 많이 내요.
อุ้ยช่วงนี้โกรธกามินบ่อยเหรอกามินบอกกามินฟ้องเนี่ย
Tell me, tell me.
หรอโกรธกามินบ่อยเหรอ
ไม่ได้นะมาขายของกันต่อนี่เป็นการตัดบทแบบหน้าด้านสุดๆเลย อันนี้กระดาษซับมัน
오케이.
ต่อให้เธอเราไปเที่ยวสวนสนุกกันมา
응?
เราไปเที่ยวสวนสนุกกันมา
아니 키아테스는 마마?
놀이공원 갈까?
응? 진짜?
จริงจ้ะ
진짜?
จริงจ้ะ
가민, you know, 가민 놀이공원
Yes, I know คุณเนี่ยชอบมากๆ
찡찡 good. 그랬어요.
โอ้ยแต่กามินบอกว่าถ้ามีแฟนมีสิ่งมีสถานที่ที่อยากไปอยู่
สวนสนุกปะ
ซึ่งนั่นก็คือสวนสนุก
적어놔요.
โอ้กามินบอกว่าก่อนถ้ากามินมีแฟนเอ้ยกามินอาจจะเขียนสิ่งที่อยากทำกับแฟนไว้ไม่ว่าจะเป็นสถานที่หรือว่าสิ่งที่อยากทำเขียนไว้จดไว้ตลอด
พี่ดูในซีรีส์เกาหลีเขาก็มีแบบนี้เหมือนกันเนาะ
นี่ไงกำลังหาให้ดูอยู่
คนเกาหลีอ่ะเออ
คุณเจเปิ้ลทาแล้วสวยขึ้นเลยว่ะ
네, 하고 싶은 게
คือต้องบอกว่าบางทีสวนสนุกกันเราจะบอกว่าผมบางทีในไทยเรื่องไม่ถูกจริงผมพูดแบบไม่ได้นี่นะคือเวลาไปเที่ยวเกาหลีอะสวนสนุกมันดี
방 금 제가 메모를 봤는데
กว่า อ้าวกูพูดอะไรผิดวะ
먹고 싶은 거 적은 게 너무 많아.
แต่มันดีอ่ะ มันสวยกว่าหนึ่งมันสวยกว่ามัน
กามินบอกว่าเมื่อกี้ดูที่จดไว้ว่าอยากทำอะไรกับแฟนบ้างนะคะ
มีอะไรบ้างบอกพี่ไหมน้อง
กามินบอกเจอแต่ของกินที่อยากกินกับแฟน
요즘에 한국 음식 냉면이 너무 먹고 싶어요.
พี่ซันคิดดูดิ
ตอนนี้กามินอยากกินแนงมยอนแนงมยอนเป็นบะหมี่เย็น
นะเดมยอน
แนงมยอน
여기엔 없어 요.
คุณเปิ้ลเขาพูดมาขนาดเนี้ย
แต่ว่าอยู่นี่ไม่มีกามินบอกว่าไม่มีแต่ตอนนี้ช่วงนี้อยากกินมาก
냉면, 닭발, 감자탕.
อยากกินแนงมยอนทักบัล
สังฆทาน
แล้วก็ทำจานทาง
แหนมยอนกระดาน
แหนมเนือง
냉면.
แนงมยอน
สังฆทานเดี๋ยวพี่หาให้
아, 버킷리스트가 뭐냐면 놀이공원에 남자친구랑 교복 입고 데이트를 하는 거예요.
กามินบอกว่าที่อยากไปสวนสนุกอะเพราะว่าอยากใส่ชุดนักเรียนกับแฟน
저희 어머님 아버지는 만약에 다 쓴 물건이나 필요 없으면은 다 버려버려요. 근데 제 소중한 물건 같은 것도 그냥
ปกติอะพ่อแม่ของกามินอะจะเก็บของแล้วก็จะทิ้งของที่ไม่ได้ใช้ตลอดรวมถึงชุดนักเรียนของเขาด้วยแล้วกามินก็รู้สึกแบบเฮ้ยเสียดายทิ้งของเขาทำไมอะไรเงี้ยแล้วตอนนี้คือถ้ามีแฟนอะก็อยากจะใส่ชุดนักเรียนคู่กับแฟน
อ่ะแล้วก็คือผมมีไอ้ซิกแพคที่เขาบอกจะมีในหนึ่งอาทิตย์อะมันอยู่ไหน
คือซิกแพคหนึ่ง언제 나와요?
어,
อ่ะยิ้มอะไรอ่ะ
양.
ยังเอออ่ะแล้วที่เขาบอกว่าจะ diet แล้วเขาสั่งของกินทุกวันทุกวัน
다이어트는 언제 해요? <laughs> 다이어트는 언제 해요?
아, tomorrow.
ทีหลังอย่าดุผมอีกนะเรื่องกินอ่ะบอกผม
그럼 화나지 마요 나한테.
diet
<laughs> 찰리한테 화나지 마요.
diet โอเค นี่นี่ชาลี tomorrow จริงๆ diet I want 57กิโลกรัมเอ้ย4 47กิโลกรัมจริงๆ 45 ด้วย I want ลดลง 5 กิโลกรัม you know don't eat don't eat โอ้โห เต็มโต๊ะ
แล้วใครกิน
you อ่ะนี่ไง
แล้วใครกิน
เนี่ยมันเหลือแบบเนี้ยพี่แล้วใครจะกินมันก็ต้องผมดิแล้วดูเหลือที่โอ้โหชิ้นอย่างเงี้ยพี่ปั้นดูดิแล้วก็ดูดิแต่ละชิ้นมันเหลืออย่างเงี้ยพี่ดูดินี่คือ you ไม่ได้แค่นี้นะที่คุณเห็นอะทีหกกล่องถามจริงมากสั่งทีอะ
แล้วใครกิน
그러니까 저
다 섯 여섯 개 주문했어요?
네.
โอ้โห
아니 근데 제가 어떤 한 음식만 먹는
แล้วบอกแล้ว ไอ้เบส
กามินบอกว่าปกติอะของพ่อแม่เขาอะจะแบบประหยัดแอร์ประหยัดไฟประหยัดทุกอย่างเลยแต่ว่าเรื่องกินอะเขาจะไม่ประหยัดกับลูกก็คืออยากกินอะไรให้กินหมดเลยแบบจะเหลือก็ได้ไม่เป็นไรแต่ว่าขอให้ลูกได้กินเขาก็เลยชอบเวลาสั่งอาหารกามินชอบสั่งมาเยอะๆเพื่อจะแบบให้ได้กินนิดนิดหน่อยก็ดีแต่เหลือก็ไม่เป็นไรแต่ว่าแบบ
อืม อืม
เดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวชาลีก็ได้กิน
อย่างน้อยก็ได้กิน
อืม
그래서 예전에 이러면서 맛있는 거를 먹으려고 막 일 열심히 하고 그랬어요.
อืม
กามินก็เลยเป็นคนที่ทุกวันนี้ทำงานเพื่อจะได้กินของอร่อยตั้งแต่ไหนแต่ไร
อืม อืม
가민 첩 찡찡.
ดี
아 이거
บังอ๋อก่อนที่แบบจะมาเป็นเหมือนทำ TikTok เป็นหรือเป็นอื่น influ อะค่ะเออกามินบอกว่ากามินอะ
อืม
อยากทำม็อกบังม็อกบังมันคือเหมือนกินอาหารโชว์ใช่อันนั้นคือ
อ่า
แข่งกินโชว์อะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
สิ่งที่ ใช่ไม่ได้แข่งค่ะกินแล้วให้คนดู
원 래는 진 짜 잘 먹어 서 이 뭐지?
อ๋อ เป็น influ ที่แบบกินอาหาร
피자 엑스라지 사이즈?
ใช่
엑스라지 사이즈 그거 한 번 다 먹고 라면도 5개까지 먹어봤어요.
โอ้ก็เคยกามินอะเคยกินแบบพิซซ่าถาดใหญ่ๆโชว์แบบไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วก็กินพิซซ่าถาดใหญ่แล้วก็กินรามยอนไปด้วย
อืม
กินเยอะมาก
อืม
근데 지금 소식하는 거예요, 이게.
อืมใช่ตอนนี้ก็คือคิดถึงการกินแบบนั้น
อืม
음.
อะไรนะอ่ะเริ่มเลยสตาร์ทเลย you eat เลย
정말 로.
you ก็แบบ have channel you อ่ะ
근 데 찰리도 똑같아요. 찰리도 다이어트 하고 싶다면서.
อย่าพูดอยากทำพอกินสามคำ
แต่ชาลีก็บอกนะว่าชาลีอยากลดน้ำหนัก
ดูต่อ
근데 같이 있으면 먹게 되는 것 같아요. 어쩔 수 없이.
แต่ว่าช่วยไม่ได้อะพอมันอยู่ด้วยกันมันก็มีแต่กิน
그리고 찰리 도 먹는 걸 좋아하고 잘 먹어서.
อืม
เพราะว่าชาลีก็ชอบกินเหมือนกัน
อืม
ก็เลยชวนกันกิน
ไม่ได้ชาลีเนี่ยไอเบสไอเบสก็กินที่สำคัญสุดปลาผมอะพี่รู้ว่าเวลาเขาสั่งเบคอนแข็งๆมาคือผมกินไม่ไหวจริงผมให้ปลาผมกินปลาผมแม่งตัวเล็กอะพี่คิดดูดิมันต่อเบคอนไม่เข้าอะแล้วมันพยายามกินอะโอ้ยกว่าจะหมดครึ่งวันเออดี